ทีนี้ ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของ probe ต่างๆ probe ที่สำคัญนะคะไล่จากข้างบนลงมาก็คือตัวนี้เป็น level probe จำได้ไหมคะ level probe สำคัญสำหรับการ คุม anti foam คุมโฟมนะคะก็คือตรงปลายเนี้ยอย่างที่เรียนอ่ะมันจะเป็นโลหะ เนาะเพราะฉะนั้นเวลาโฟมมันมาแตะ มันก็คือจะ complete circuit ค่ะ complete circuit ไฟฟ้าแล้วก็คือมันก็จะทำให้ปั๊มทำงานแล้วก็เติม anti foam นะเพราะฉะนั้นเนี้ยเป็น probe anti foam ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการระดับโฟมไม่เกินขนาดไหนนะคะ ซึ่ง probe anti foam นี้นะคะก็จะ ต่อกับสายสัญญาณไฟฟ้าเนาะ อันเนี้ย แล้วก็ต่อเข้ากับเครื่องนะคะก็จะ complete วงจรไฟฟ้า นะคะ probe anti foam เรา เคลบได้ไหมคะ
เก็บได้
เคลบได้นะคะเพราะนั้น เมื่อกี้นะคะจาก fermenter รูนี้ใช่ไหมคะที่เป็น probe anti foam นะคะอันนี้มันต่อตัวนี้อยู่ เนาะเพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถที่จะค่อยดันนะคะ สมมุติว่าดันถึงระดับที่ต้องการซึ่งอันนี้มันสั้นมากเลย <laughs> นะจริงๆถ้าเป็นอันใหญ่มันควรที่จะ ยาวนิดนึงแล้วเราก็ปรับระดับได้เนาะ บอกสมมุติว่าอันนี้เราโอเคแล้วเราก็ ค่อยขันน็อต โอเคไหมคะ นะคะขันน็อตตึงมือก็จบเนาะแล้วก็เข้า autoclave แล้วก็ค่อยต่อสัญญาณนะคะนั่นคือ anti-foam นะคะ probe ที่2ตรงนี้ก็คือเป็น temperature นะ มันคือ PT 100อะค่ะ นะคะมันคือ PT 100ที่เราคุยกันว่ามันเป็นระบบที่เป็น Platinum Wire ที่100 โอห์มที่20 0 องศาเซลเซียสจำได้ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย นะคะมันจะไม่ได้ ลงไปใน fermenter แบบ จริงๆเลยมันก็จะต้องผ่าน pocket นะคะตัว pocket ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าสมมุติว่าเกิดเรา ต่อไอ้ตัวเนี้ย ไม่ดี เลยไปอีกนิดนึงเนี่ย อันนี้คือใส่ไปอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่เปียกไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ก็คือถ้าใส่เข้าไปไม่ดีหรือว่าไอ้ตัวนี้มันไปปิดรูตัวนี้มันก็จะใส่ไม่ได้นะทีนี้ตัวนี้ก็คือใส่ลงไป ใน pocket นะซึ่ง pocket ตัวนี้เนี่ยมันปิดอยู่แล้วกับ top plate ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็จะมีสาย ห้อยออกมาสายพวกนี้เข้า autoclave ได้ไหมคะ
เข้าได้
เข้าได้แต่ว่าอันนี้ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
นะคะไม่จำเป็นที่จะต้อง เข้า autoclave เพราะมันอยู่ระบบข้างนอกอยู่แล้วนะคะ
ไม่ต้องเติมน้ำเติมอะไร
ข้อสำคัญก็คือว่า เนื่องจากว่ามันเป็น pocket แล้วอันนี้เราใส่ลงไปใช่ไหมคะ มันควรที่จะต้องมีตัวกลางเพื่อที่จะทำให้เกิด heat transfer ได้ดีขึ้น นะคะ ถ้าเราไม่เติมอะไรลงไปเลย ตัวกลางคืออากาศค่ะ เพราะฉะนั้นก็คืออากาศไม่ใช่ตัวนำความร้อนที่ดี เพราะนั้นก็คือจะต้อง ใส่น้ำเข้าไป ในรูนี้นะคะ ก็คือ ใส่เข้าไป ชื่อใส่เยอะแค่ไหนก็คือใส่ให้มันเต็มเถอะค่ะ <laughs> นะคะ มันไม่เป็นไรค่ะ นะคะอาจจะใส่เข้าไปแล้วก็คือพอใส่เข้าไปแล้วน้ำมันล้นออกมา คุณก็แค่มีกระดาษอะไรมารองไม่ให้มันเลอะเทอะเท่านั้นเองนะคะ แต่มันก็จะทำให้การถ่ายโอนความร้อนดีขึ้นนะคะ ถัดมาคือ2 probe ที่สำคัญอีกเช่นกันนะคะ2 probe นั้นก็สำคัญนะคะ ถัดมาคือ probe pH ค่ะ นะคะ pH probe ตัวนี้เป็น glass electrode นะคะ ตัวนี้เนี่ย อาจารย์เชื่อว่าเป็นเขาเขียนว่าเป็น combination electrode นะคะ เดี๋ยวขอให้ ค่ะ เป็น combination electrode จำได้ไหม combination electrode คือเป็น reference electrode กับ pH electrode อยู่ด้วยกัน นะคะ ทีนี้พอเป็น combination electrode นะ pH probe ทุกอัน ควรจะเก็บอยู่ใน KCl ความเข้มข้นเท่าไหร่คะ 3 โมลาร์ ไม่เก็บแห้ง เด็ด ขาดและ KCl 3 โมลาร์ควรที่จะ เปลี่ยน บ่อยๆ ไม่ใช่ KCl 3 โมลาร์เมื่อ 2 ปีที่แล้ว อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็เหมือนกัน ปลายก็คือเป็น glass เห็นไหม นะคะมันอนุญาตให้ไฮโดรเจนไอออนวิ่งผ่านได้ จำได้ไหมคะ ข้างในนี้ก็คือใส่ KCl เวลาไม่ใช้นะเวลาไม่ใช้ก็คือ ใส่เข้าไป KCl ล้นเป็นไรไหมคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณก็คือแค่ make sure ว่ามันนั่นมันจะเปื้อนบ้างอะไรบ้างก็ แค่ให้ make sure ว่าตัวปลายนี้อยู่ใน KCl นะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะ เวลาใส่ อันนี้มันเป็นอะแดปเตอร์มาอยู่แล้วใช่ไหมในตัวมัน สวมเข้าไปได้เลยนะคะ ซึ่งคุณก็จะสังเกตว่ามันเล็กเนาะ มันก็อ่ะสมมุติว่าอาจารย์ใส่เป็นอันนี้ก็แล้วกัน ด้านหน้านี้ก็แล้วกันนะคะ ต้องถอดเนาะไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ตอนแรกว่าจะไม่ถอดโอเคก็ค่อยๆใส่ก็แค่ make sure ว่า ใส่ลงไปให้มันพอดีอะค่ะ ให้มันเห็นว่าเราจะใส่ลงไปนะคะแล้วก็คือหมุน นะคะ make sure ว่า น้ำ cover เนาะ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ข้างล่าง ตรงนี้นะคะก็คือ make sure ว่าต้องมีของเหลว อยู่เราไม่เข็บแห้ง ตัว ข้างบนจะมีฝา นะคะจะเป็นฝาเกลียวเนาะเพื่อที่จะ ปิดตัวต่อ ตัวนี้เอาไว้นะคะตัวนี้เป็นสายสัญญาณ นะสายสัญญาณอะไรเป็นยังไงก็ให้สังเกตดูว่าถ้าหน้าตามันเป็นแบบนี้ นะคะถ้าหน้าตามันเป็นแบบนี้ มันเสียบกับรูแบบนี้ได้ <laughs> พอนึกออกไหมคะมันเสียบกับรูแบบนี้ได้ก็คือโอเค อันนั้นคือ pH probe อาจารย์ถอดก่อนนะคะ <laughs> จะได้เอาเขาไว้ใน KCl เนาะเวลาถอดก็ แค่ระวัง นะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะเก็บก็ นะคะ make sure ว่าอยู่ใน KCl โอเค นี่ก็ส่วนของ pH probe นะ มีคำถามอะไรจดๆเอาไว้นะ ต่อไปอันนี้ DO probe ค่ะ นะอันนี้ DO probe DO probe อันนี้ที่เราใช้เป็น polarographic เนาะเป็นอันที่ดีกว่า galvanic แต่ไม่ใช่เหมือนไม่ถึงกับ fluoro measurement นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า มันจะมี cap ปิด cap นี้อย่าหายนะคะ เวลาใช้งาน ถอด cap ออกมาคุณจะเห็น ตรงปลาย ตรงนี้ตามที่เราเรียนมันคือ Oxygen Permeable Membrane ก็คือออกซิเจน เข้าออกปลาย membrane นี้ได้เพราะฉะนั้น membrane ตรงนี้ต้องระวัง นะคะอย่าจับอะไรยังไงโดย ไม่ระวังและไม่จำเป็นนะคะ cap ตัวนี้เอาไว้ปิดเพื่อป้องกัน นะคะ membrane นี้ นะ membrane นี้ เป็น unit ที่สามารถเปลี่ยนได้ นะคะพอดีอันนี้ของเรามันเป็นรุ่นเก่าแล้วเนาะ <laughs> เรากำลังจะหาซื้อรุ่นใหม่แต่ หลักการเหมือนกันนะคะก็คือมันจะมีชุด membrane ที่เปลี่ยนได้ก็คือ ไข หมุนนะคะ หมุนออกมานะคะ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์ค่ะ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์ที่จะเปลี่ยนแปลงสัญญาณไปเป็นสัญญาณไฟฟ้าเพื่อที่จะบอกว่ามีออกซิเจนมากเท่าไหร่ตามหลักการของเขานะคะที่เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยในนี้เนี่ยควรที่จะต้องมีอิเล็กโทรไลต์ ตอนนี้ถ้าเห็นก็คืออิเล็กโทรไลต์จะแห้ง อิเล็กโทรไลต์ไม่ควรแห้งนะคะเช่นเดียวกันกับ pH probe ค่ะนะคะเดี๋ยวพี่เปียกจะเติมอิเล็กโทรไลต์ให้
อันนี้ขวดอิเล็กโทรไลต์นะครับ
เดี๋ยวมาขอดูนิดนึงค่ะ
มีแต่ในดูดออกมา
เป็นขวด O2 อิเล็กโทรไลต์เห็นไหมคะ โอเค ออกซิเจนอิเล็กโทรไลต์นะคะ อ่ะพี่เปียก
เติมไปครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาค่อยๆยกเอาให้หมด ยกออกไป
เติมเกินไม่เป็นไรนะคะคือเติมแบบประมาณว่า make sure ว่ามัน cover ไม่เป็นไร นะคะ
ประมาณครึ่ง
เนื่องจากว่าเดี๋ยวมันก็จะแทนที่น้ำเนาะเพราะฉะนั้นก็ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ ค่อยๆใส่ประเด็นก็คือว่ามันจะมีที่เป็นยางๆอยู่ด้วยก็คือกะไปให้ใส่ตรงกลางแล้วก็คือ มันก็คือจะใส่ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ย้อยออกมานิดนึงก็ไม่เป็นไรก็แสดงว่า มันเต็มพอดีมันเต็มแคป นะคะโอเค โอเค เนาะเพราะนั้นก็มีจุดควรระวังมีจุดที่จะต้องเช็คนะคะสำหรับ
อันนี้ membrane ของรุ่นใหม่ครับ
อันนี้มันเป็นรุ่นเก่า
รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ ถ้าซื้อโปรใหม่มันจะได้แบบนี้ครับ
อ๋อ
หมายถึงตัวข้างใน
ไม่อ๋ออันนี้พี่เปียกเอามาให้ดูนะคะเป็น
กรอบของแต่ว่า membrane จะเป็นแบบนี้
membrane
ครับ
ตรงนี้อันนี้เขาเป็น sample มาให้เหรอคะ
เป็นตัวใหม่ ที่มากับ BEM นะครับใช่ครับ
อ๋อตัวใหม่เป็น
เป็นตัวสำรอง
ก็จริงๆตัวเดิมกับตัวใหม่ก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะถ้าเป็น construction เนาะก็จะเห็นว่าตรงนี้ไอ้ตัวที่เห็นเป็น stainless steel ที่อาจารย์หมุนออกเนี่ยมันคือ cap อะค่ะมันคือสวมตรงนี้เข้าไปอีกทีหนึ่ง นะคะเพราะนั้นตัว membrane จริงๆก็คือเป็นแบบนี้นะคะ โอเค การใส่เข้าไปก็เช่นเดียวกันกับ DO probe นั่นแหละค่ะ นะคะก็คือ เลือกรูที่ถูกต้อง probe ทั้งสองอันก็คือต้องใส่ช่องเล็กทั้งคู่ นะคะใส่ช่องเล็กทั้งคู่เดี๋ยวอาจารย์ นะใส่ช่องเล็กทั้งคู่แล้วก็ หมุน ตึงมือ นะคะ โอเค
ตรงนี้ต้อง calibrate ก่อน
ถ้าจะให้ดีเลยนะคะ อาจารย์แนะนำให้ calibrate กับ media ก่อนใช้งานค่ะ จริงๆอาจารย์จะเลือก calibrate ทุกอย่างก่อนที่จะทำการทดลองเพียงแต่ว่า ในกรณีของ pH เนี่ย คุณจะต้องเป็น surface sterile ก็คือ cleave ทุกอย่างไปแล้วก็ calibrate pH แล้วก็คือค่อยเอาใส่ตอนที่จะเริ่มเลย DO นะคะ DO คุณก็คือสามารถเอาเข้า autoclave ได้ แนะนำว่าเราก็คือ calibrate DO กับ media ที่เราจะใช้เพราะว่าออกซิเจนละลายได้ 100%ใน media กับในน้ำก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว อาจจะ
งั้นผมเพิ่มเติมตัว probe pH probe นิดนึง
ค่ะ
คือ pH probe โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ มันมีอายุการใช้งานนะครับ ปกติแล้วเนี่ยก็ เขาแนะนำว่าควร cleave ไม่เกิน 50 ครั้งนะครับต่อการใช้งานแต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ย ของเราเนี่ยใช้งานมานาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องว่าถ้าเรา calibrate เสร็จแล้วเราไป cleave แล้วออกมาวัด ใช้ตามปกติเนี่ยส่วนมากแล้วค่ามันจะเพี้ยนมาก นะครับเพราะฉะนั้นที่แนะนำตอนนี้คือถ้าเรายังไม่ได้ซื้อตัวใหม่เนี่ย เราก็ใช้วิธี semi sterile ก็คือหลังจากที่เรา calibrate เสร็จแล้วเนี่ย นะครับส่วนที่เป็นถังหมักหรือว่าตัว DO เนี่ยก็ cleave ได้ตามปกติ แต่ว่าเฉพาะตัว pH probe เนี่ยไม่ควร cleave หลังจาก calibrate แล้วนะครับ ก็คือเมื่อเราจะติดตั้งหลังจากที่ autoclave เสร็จแล้วทุกอุปกรณ์เนี่ยตอนที่จะสวมตัว pH probe เข้าไป ก็ใช้ semi sterile เอาอาจจะพ่น ด้วยแอลกอฮอล์ 70% นะครับเราอาจจะ cleave ตัวผ้าก๊อซนะครับแยกต่างหากเนาะให้มัน cleave ไปพร้อมกับ autoclave มันผ้าก๊อซก็จะสะอาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ 70% แอลกอฮอล์เนี่ยนะครับพ่นตัว probe นะให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็เอาผ้าก๊อซที่สะอาดก็เช็ดออกแบบนี้จะดีกว่า แล้วค่อยสวมเข้าไปที่ตัว fermenter นะครับตัวนี้จะช่วยยืดอายุตัว
ค่ะ
probe เรา
ก็คือเป็น surface sterile อย่างที่อาจารย์ว่า
ใช้งาน
นะคะ มันก็ช่วยทั้งสองแบบอะแหละนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่เปียกว่าตัวพวกนี้มัน repeat sterilization แล้ว จริง slope มันจะลดลงเดี๋ยวก็อาจจะเห็นน่ะแหละค่ะ ทีนี้อย่างหนึ่งก็คือวิธีที่พี่เปียกแนะนำเนี้ยเป็นวิธีที่ดีนะคะ ก็คือว่า มีผ้าที่ sterile หรือคุณจะใช้สำลี sterile ที่ซื้อมาผ้าก๊อซ sterile ที่ใช้ในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ก็คือฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็นั้น เวลาทำพวกนี้ นะคะ อย่าบรรจงมาก บรรจงมากหมายความว่าฉีดเสร็จแล้วก็เช็ด แล้วก็เช็ด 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 จาก aseptic มันจะกลายเป็น ไม่ aseptic นะคะ อันนี้ที่อาจารย์ต้องพูดเพราะว่าเจอบ่อยค่ะ นะคะ โอเคเนาะ เพราะนั้นเวลาปึ๊บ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 ฉีด ปึ๊บแล้วก็ไม่ต้องแบบเช็ดปลาย membrane นะคะ ปลายคือ membrane ค่ะ ถ้าคุณอยากจะเช็ดก็คือเช็ดตรงนี้ให้เยอะ แต่ว่าตรงนี้ membrane ซึ่ง มันเป็นแก้วบางๆนะคะ ตรงพวกนี้แก้วหนาอยู่ แต่ข้างล่างเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ โอเคเนาะ โอเค นะคะ สรุปแล้วนะตอนนี้ของเราเอาไว้นี่เข้า autoclave ได้ไหมคะ ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราจะต้องไปทำงานจริง แล้วที่ทำงานของเรา มันสามารถทำได้ เราก็รู้ว่ามัน ทำได้เท่านั้นเองนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือสายสัญญาณนะ เราจะไม่เอาสายสัญญาณเข้า autoclave ถ้าอาจารย์แนะนำก็คือเอา cap ปิด แล้วก็เอาฟอยล์หุ้ม cap อีกทีหนึ่ง มันจะไม่ได้เหมือนกับ pH probe ที่ cap เขาแน่น เพราะว่าเขาแน่นนะคะเขาแน่น เนาะก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่าง ทีนี้ที่อาจารย์จะให้ดูก็คือว่า อย่างที่บอกอะค่ะ สายสัญญาณคือสังเกตได้อะค่ะว่าอะไรเป็นอะไรอะค่ะ โดยที่ก็คือแค่ mix and match แค่จำว่าของ pH เป็นสีแดงของไอ้นี่เป็นสีนั้นนี้นู้นคือสังเกตเอาอย่างเนี้ยเป็นสีพินอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ก็คือมีเขี้ยวตรง นี้ใช่ไหมคะมีเขี้ยวตรงนี้ที่อยู่ห่างกันกับสองอันนี้ที่ติดกัน
ครับ ครับ
แล้วก็คือดูให้ตรงกับเขี้ยวก็คือตรงนี้
เอาเขี้ยวใหญ่เป็นหลัก
เอาเขี้ยวใหญ่คือ
ครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับตรงที่ใช่ครับตรงนี้
เอาเขี้ยวใหญ่เป็นหลักซึ่งเขี้ยวใหญ่คือตัวนี้ใช่ไหมนี่ลองอะไรแล้วลองใส่ดูค่ะ
ครับก็คือหันเขี้ยวใหญ่เข้าไปเนาะให้มันชนกันแล้วก็ค่อยหมุนน็อตนะครับก็จะลงล็อก เวลาลงล็อกก็จะมีเสียงดังคลิกขึ้นมา อันนี้จะง่าย
เพราะนั้นก็คือเสียเข้าไปแล้วไม่ได้ก็อย่าพยายามค่ะ โอเคนะคะ ไหนถอดค่ะพี่ถอด
ถอดก็หมุนน็อตออกเลยนะครับมันก็จะดังอีกเลย ก็ออกง่ายเลยมันดึงออกแค่นี้
โอเค
ก็คือหมุนย้อนกลับแล้วก็ดึงออกนะครับ
อะไรนะคะ
จะเห็นว่า เดี๋ยวเราดูนี่นะครับ จะเห็นว่าที่ตัวกล่องครับที่เขียนไว้ว่าเห็นไหมฮะที่สอนชี้แล้วก็หัว คือเวลาเราเก็บเนี่ยถ้าเราเก็บเป็นระยะเวลานานนะครับถ้าเราวางนอนไว้เนี่ยนะครับ ตัวเจลที่อยู่ข้างใน ที่ในโถเนี่ยนะครับมันก็จะ เป็นแนวนอนด้วยใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็จะเป็นแนวนอนนั้นเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ย ก็ต้องมาตั้งไว้เสียเวลาในการตั้งประมาณสักอาจจะ1 ชั่วโมงนะครับ นั้นเวลาที่เราจะเก็บง่ายๆก็คือเราควรจะจับตั้งขึ้นนะครับ จับตั้งขึ้นลักษณะนี้เนาะนะครับเวลาอยู่ในกล่องก็เหมือนกันคือเรามองไม่เห็นว่าเป็นหัวอยู่ด้านไหนใช่ไหมงั้นถ้าหัวอยู่ด้านนี้เราปิดกล่องแล้วนะครับ เราก็ คือ นะครับหัวมันก็ควรจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางให้ รู้ทิศทางนะครับแบบนี้ก็คือ เดี๋ยวเราวางตั้งแบบนี้ นะครับ
แค่ประเด็นก็คือแค่ make sure ว่าตอนใช้เจลลงมาอยู่ข้างล่างทั้งหมดนะคะ